เรามาต่อกันที่ราศีกุมภ์นะคะ การงานของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ในเดือนนี้ค่อนข้างหนักสักนิดนึงนะคะ อาจจะต้องแบบคิดเยอะ แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความถูกต้องกับผลประโยชน์ด้วยค่ะ แนะนำว่าในช่วงเนี้ยมันก็อาจจะหนักสำหรับเราอ่ะ อาจจะต้องประคับประคองไปก่อนอีกสัก สองสาม เดือนนะคะ แล้วทุกๆอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ทำงานในด้านเอกสารค่ะ แนะนำให้เช็คให้รอบคอบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำงานผิดพลาดเนื่องจากความซับซ้อนของเอกสารค่ะสำหรับการเงินค่ะ การเงินเนี่ยมีน้อยก็ใช้น้อยนะคะ มีมากก็ยังคงใช้เท่าเดิมค่ะ สามารถประคับประคองแบบรายรับรายจ่ายกันได้เนื่องจากมีการจัดการที่ดีนะคะ บริหารรายรับรายจ่ายได้อย่างลงตัวเลยค่ะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่มีฐานะดีค่ะ แล้วก็มีนิสัยที่ค่อนข้างโตกว่าอายุของเขาเองนะคะ และคนคนนี้นะคะ ก็จะสามารถพบเจอได้จากการแนะนำจากเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยในช่วงนี้แนะนำให้งดเลยนะคะ ในเรื่องการใช้อารมณ์มาเหนือเหตุผลนะคะ ต้องใช้เหตุผลให้มากๆ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะมีปัญหาทำให้รู้สึกแบบกดดันอะหรือว่าแบบทำให้เรารู้สึกแบบปวดหัวได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้เหตุผลแล้วทุกอย่างก็จะหมดปัญหาค่ะสำหรับสุขภาพนะคะ แข็งแรงดีเลยค่ะ ทุกอย่างทำงาน balance ดีไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ